แล้วก็บอกว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะ เธอโดนคอมเมนต์หนักมาก พี่โออ่านคอมเมนต์ค่ะ แล้วก็พี่โอเสียใจมากว่าทำไมต้องไปว่าเขา <laughs> สงสารเขาอ่ะ ใช่ค่ะไม่สบาย คือถ้าบอกว่าแบบมันมีคอมเมนต์ว่าถ้าบอกว่าผู้หญิงดูรักผู้ชายมากกว่า ก็ไม่ติดไง ถ้าฉันจะรักเขามากกว่า
กลายเป็นอีกหนึ่งประเด็นเรื่องราวนะคะที่ทำเอาชาวเน็ตแห่ถกกันสนั่นคุณผู้ชมสำหรับเรื่องราวความรักนะคะของพระเอกสุดหล่อชื่อดังอย่างมาริโอ้ เมาเร่อแล้วก็แฟนสาวนะคะอย่างจันจิจันจิราค่ะที่ทั้งสองคนเนี่ยก็คบหาดูใจกันมาเกือบสิบเอ็ดปีแล้วซึ่งก็จากกรณีก่อนหน้านี้แหละคุณผู้ชมที่ทางด้านของมาริโอ้ เมาเร่อได้ไปออกรายการแฉนะคะซึ่งในระหว่างการสัมภาษณ์เนี่ยก็ได้มีการพูดถึงเรื่องความรักและการแต่งงานที่หลายต่อหลายคนเนี่ยต่างจับตามองโดยเฉพาะการถามถึงนะคะช่วงเวลาที่ทั้งคู่คบกันมาเนี่ยเป็นเวลานานแต่ยังไม่ได้มีข่าวดีเรื่องการแต่งงานสักทีค่ะซึ่งบางช่วงบางตอนในรายการเองนะคะทางด้านของพี่มดดำคชาภาก็ไม่พลาดนะคะมีการจี้ถามถึงประเด็นที่แฟนๆอยากรู้ที่สุดว่าเมื่อไหร่จะถึงเวลาที่พี่โอนะคะจะมาสู่ขอจันจิซึ่งทางด้านของมาริโอ้ เมาเร่อเองเนี่ยก็ได้ตอบนะคะว่ายังครับยังไม่รีบทำเอาชาวเน็ตนะคะบางส่วนที่ติดตามรู้สึกผิดหวังไม่น้อยเนื่องจากหลายคนเนี่ยเคยคาดหวังนะคะว่าจะมีการแต่งงานหลังจากที่ทั้งคู่คบหากันมาเป็นเวลานานซึ่งทางด้านของพี่มดดำก็ถามต่อนะคะว่าความรักกับจันจิเนี่ยเป็นไงบ้างมาริโอ้ เมาเร่อนะคะก็บอกว่ามีความสุขดีครับน้องเขาน่ารักนะคะทุกวันนี้ก็ยังแฮปปี้ครับก็สิบเอ็ดปีแล้วแม้จะตอบว่าทั้งคู่ยังคงมีความสุขดีแต่เมื่อพูดถึงเรื่องการแต่งงานในอนาคตมาริโอก็ตอบกลับนะคะว่ายังไม่รีบครับทุกวันนี้มีความสุขมากที่คบกันซึ่งทำให้บางคนเนี่ยเริ่มมีการตั้งคำถามถึงความมั่นคงนะคะในความสัมพันธ์ของทั้งคู่โดยล่าสุดนี้เลยค่ะทางด้านแฟนสาวนะคะอย่างจันจิจันจิราเองก็ออกมาไลฟ์สดคุณผู้ชมพร้อมกันนี้เธอก็ได้เผยกลางไลฟ์สดนะคะถึงแฟนหนุ่มอย่างมาริโอ้ เมาเร่อด้วยเหมือนกันซึ่งจันจิเนี่ยก็บอกนะคะว่าพอเจอเหตุการณ์แบบนี้คือโดนคอมเมนต์หนักนะคะพี่โออ่านคอมเมนต์แล้วก็พี่โอเนี่ยคือเสียใจมากว่าทำไมต้องไปว่าเขาและจันจิเนี่ยก็ได้เผยต่อด้วยนะคะว่าเธอเองเนี่ยก็อ่านคอมเมนต์มันมีคอมเมนต์นึงที่บอกว่าผู้หญิงเนี่ยดูรักผู้ชายมากกว่าซึ่งสาวจันจินะคะเธอก็บอกว่าก็ไม่ติดไงถ้าฉันจะรักเขามากกว่าอะยังไงเดี๋ยวเราไปฟังเสียงเต็มๆของสาวจันจิจันจิรากันอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
แล้วก็บอกว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะ เธอโดนคอมเมนต์หนักมาก พี่โออ่านคอมเมนต์ค่ะ แล้วก็พี่โอเสียใจมากว่าทำไมต้องไปว่าเขา <laughs> สงสารเขาอ่ะ ใช่ค่ะไม่สบาย คือถ้าบอกว่าแบบมันมีคอมเมนต์ว่าถ้าบอกว่าผู้หญิงดูรักผู้ชายมากกว่า ก็ไม่ติดไง ถ้าฉันจะรักเขามากกว่า ฉันเป็นผู้หญิงที่ชอบความรักอยู่แล้วทุกคน จริงๆ ถ้าจริงๆจะรักเขามากกว่าแล้วมันจะทำไมอ่ะ ก็รักอ่ะ ฉันเป็นไม่สบายที่แบบจีว่าจีต้องไปดริบวิตามินวันนี้เดี๋ยวไปถ่ายงานที่คลินิกค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะ ไปดริบวิตามินเลย แต่ตอนเนี้ยเกิดปัญหาก็คือเคยเป็นปะเกะเกะเครื่องแป้งอ่ะ มันติด ใช่ การมีลูกมันปรับหลายอย่าง ใช่ค่ะ ไม่ใช่ว่าจีไม่เห็นนะ จีมีญาติ มีพี่สาว มีญาติคนรู้จักที่แต่งงานแล้วอะแล้วสุดท้ายมันเหมือนระบบข้างในมันไม่ได้คุยกันอย่างเคลียร์ใช่ปะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือไปกันไม่รอดแล้ว แล้วมันน่าเสียดายทุกคน กลายเป็นว่าการแต่งงานมันทำให้ ความสัมพันธ์ดีๆมัน เจอคุณโอหล่อมากเลยไหม ถ้าเจอพี่โอก็ ไป support พี่โอกันเยอะๆนะ เขาแบบเขาน่ารัก สำคัญที่ความรู้สึกมากๆ พี่โอเขาไม่พูดเยอะ จีเป็นผู้หญิงไงทุกคน เขาเป็นผู้ชายที่เป็นแบบ ผู้ชายจ๋าๆ เข้าใจปะ เธอ ใครที่มีแฟนที่เป็นผู้ชายจ๋าๆบ้างแบบ ผู้ชายจ๋าที่จะไม่ ไม่พูดไม่ express ความรู้สึกตัวเองรู้สึกยังไงแหละไม่ไม่รู้ไม่พูดอะเก็บอะ เขาเป็นคนอย่างนั้นทุกคน เขาเป็นคน friendly ในสายตาทุกคนแต่ว่า พอเขาอืมขี้มูกพอเขาอยู่ กับคนใกล้ตัวมันก็จะมีความนิ่ง นิ่งกว่าเยอะ อืม แต่ว่า part ตลกก็โคตรตลกเลยนะเราก็ตลกกันเองสองคนนะ นึกออกปะแต่ว่าถ้าต่อหน้าพี่โอจะไม่บอกเลยว่าจะไม่พูดเรื่องส่วนตัวเด็ดขาด อันนี้คือแบบ เขาคงไม่ออกมาพูดหรอกว่าอย่าว่าเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยจันจิแค่รู้ว่าจันจิพูดแทนละกันเพราะว่าฉันเป็นมนุษย์พูดอยู่แล้ว คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง พี่ปรับกันเยอะไหมปรับกันเยอะมากๆค่ะเยอะมากๆเพราะว่า คบคบกันมันไม่ใช่เรื่องของ จันจิและพี่โอเนาะ มันเป็นเรื่องของทุกคนเลยอะ แบบมันเป็นเรื่องของทุกคนจริงๆอะแบบ เราไม่ได้หมายจะใช้ชีวิตยังไงก็ได้ เราจะแต่งตัวยังไงก็ได้ก็ไม่ได้เราจะ เนึกนึกออกปะเราต้อง นึกเผื่ออีกฝั่งมากๆเลยอะ แล้ว ข้อดีกันที่เราพยายามแบบทำตัวให้ดีที่สุดอะมันก็ทำให้เรา ดีด้วยนะแบบ จีเลยมีคนรักเยอะไงเพราะว่าเพราะว่าการที่เราต้องพยายามที่จะทำตัวให้ดีที่สุด เคยนอยจนเกิดปล่อยมือ เคยค่ะ จันจิเป็นมนุษย์ไม่ปล่อยมือนะ ไม่ปล่อยมืออยู่แล้วแบบ จันจิเป็นมนุษย์ที่ไม่โนป้าเรื่องความรักสำหรับจันจิต้องบอกว่ามันเป็นทรมาในเรื่องของ จะบอกว่าเรื่องพ่อไม่เกี่ยวไม่ได้เลยอะแบบพอมานั่งคุยกับตัวเองนะ เกี่ยวมากคือพ่อจันจิรักจันจินะรักมากนะ แต่ด้วยความที่เขาเป็นซึมเศร้าอะการแสดงออกของเขาอะ มันจะค่อนข้างจะ โหดและรุนแรงแบบการพูดกันจา ความคิดระบบความคิดของเขาเขาจะแบบพูดกับเราเหมือนเราแบบ นึกออกปะแต่ในวันที่เขาอะสุขภาพจิตปกติทุกอย่าง stable เขาก็น่ารักไง จีเลยแบบความสัมพันธ์ของจีเลยจะเป็นมนุษย์ที่ไม่บอกเลิกใครก่อนมาเสมอนะคะ เราก็อยู่กันมาเรื่อยๆแล้วก็เกือบเกือบยอมแพ้มีค่ะ มีนะ ทุกคน เจ็ดปีเจ็ดปีมีอยู่จริงนะ ไม่อยากจะบอกมันมีมันมีอยู่จริงทุกคนคบกันมาเจ็ดปีแล้วแบบเกือบจะไม่ไหวก็มีเหมือนกัน ที่เขียนคิ้วของพี่น้องฉัดค่ะแล้วก็แปรงก็คือจริงๆก็ไปซื้อจาก อ่า ติ๊กต็อก มีนะแบบเนี้ย เลิศมากมันลาดเสร็จทีเดียวเลย นิยามความรักของพี่จีคืออะไรคือจีว่า ถ้าเรารักกันน่ะเราต้องเห็นใจกันเราต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกันนึกออกปะไม่